เขาคุณคือใคร
ทำไมดูดีใจจัง
คุณได้คำชมจากพี่หนิงมณิตานะคะนั่งชมอยู่ข้างหลังนี้
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เข้มลดน้ำหนักนะคะ
จะกินเป็นเพื่อนฉันไหม
นี่ลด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 
ลดน้ำหนักนะคะ
โอเคครับ
สัญญานะคะ
สัญญาครับ
สัญญาแล้วนะคะทุกคน
สัญญาครับ
แล้วถ้าเขาไม่ลดอ่ะ
อีก อีกอีกสามวันเข้มจะผอมลง
มาเขามีเวลาถึงวันไหน เขามีเวลาถึงวันไหน
วันที่สาม
โอเค
ทำได้เขาทำได้ไม่ค่ะ
มาภูเก็ตบ้างไหมครับ
ไปภูเก็ตกันไหมเข้ม
ไปครับ
ยังค่ะ
เราไปภูเก็ตกันไหม
ไปครับ
เออไป
น้องเข้มร้องเพลงคู่กับพี่มุก
แต่สัญญาแล้วนะว่าลดน้ำหนัก
สัญญาแล้ว
สัญญากับใครคะ
ไม่รู้เหมือนกันใครทำไม่รู้
สัญญากับใครคะ
อืม สัญญาสัญญา
เราทำไหม
ทำครับ
รอบนี้ถ้าไม่ทำคือจะ
หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์ดูนะทุกคนไม่รู้เหมือนกัน
สัญญาว่า
สัญญาว่าผมจะลดน้ำหนักครับ
สัญญากับใคร
สัญญากับทุกคนครับ
แล้วถ้าทำไม่ได้
ก็ไม่เป็นไรนะสู้ต่อไป อ๋อ ถ้าถ้าทำต้องต้องทำไม่ได้ครับ
ได้แม่ต้องถูกพี่
อะไรนะ
ใช่
เขาบอกว่าเขาทำได้อยู่แล้ว
เขากดดัน ให้แม่ดูเยอะๆใช่ไหม
ไม่ให้ดู
โอ้ยมุกอีกแล้วอ่ะเกาเกาหน่อย ใช่ใช่ลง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  นั่นแหละนั่นแหละนั่นอือหือขยี้ไว้
งงมากแม่ อีหยังวะ
โอ้
เออนี่แหละ อือหือ
มันทำไมอ่ะพี่
ที่คัน
เหนื่อยใจไหมมีพี่แบบเนี้ย
ฮะ
เหนื่อยใจไหมมีพี่แบบเนี้ย
เอาทำไมหนู หนูเหนื่อยใจเหรอ
หรอ หรอ
มุกดาโคตรสวย
หน้าโคตรสวยขอบคุณค่ะ
อยากกินก๋วยจั๊บหมูกรอบอ่ะแม่
ฟิลเตอร์ไง สวยเลย
ก๋วยจั๊บหมูกรอบเหรอลูก
บะหมี่หมูกรอบ
ถ่ายละครกันเลยครับ เริ่มเดทแล้วครับ
ไม่อะค่ะฮะ
เริ่มเดทเดทเนี่ยเดทอะไรวะ
ยังไม่เลิก
ไก่ต้ม <laughs> อะไรนะข้าวมันไก่
เป็นเป็นการเดทที่คนเยอะมากเลยตอนนี้
Don't forget me
ข้าวมันไก่ประตูน้ำเนาะ
ไม่อ่ะ
I'm third wheeling หนูเป็น third wheel
ทำไมไม่ไปนอน ทำไมไม่ไปนอนอ่ะข้าวมันไก่ประตูน้ำ
มีมีเรียนปะ กี่โมง
หนูมีออดิชั่นด้วยพรุ่งนี้อยู่
แล้วอะไร acting เหรอ
เมื่อวันนี้ acting พรุ่งนี้ร้อง
หนูเล่น acting กับพี่เข้มไหม
เออไหนหนูลองเล่นหนูลองเล่นบทนั้นกับพี่เข้มหน่อยดิให้พี่เข้มเป็นอาราลินหนูเป็นจัสติน
act ไปแล้ว No No me it's so cringe
ไม่ ไม่เอาเอาเป็น
วันนี้หนูเห็นหน้าเรย์แล้วหนูจะร้องไห้เขาอยู่อย่างเงี้ย
ไม่เอาเป็นซีนทะเลาะกันแบบแบบไม่ใช่ของที่โรงเรียนเอาซีนอื่นแต่งขึ้นมาเลย
No
พี่อยากเห็นทะเลาะกับพี่เข้ม
ทำไมไม่มีอ่ะเออหนูลองเล่นทะเลาะกับพี่เข้มดิ
No พี่เข้มอย่าไม่เอา
เราไม่ทะเลาะกันเรารักกัน
ไม่ใช่
ไม่ใช
มันเป็นซีน
่ มันเป็นซีนไหนลองไหนช่วงช่วยส่งส่งซีนทะเลาะกับน้องให้ดูหน่อยดิ
มันเป็นซีน
ไม่เอามีไม่เอาขอร้อง
เราไม่
อ่ะซีนรักกัน
No
รักกันก็ไม่ได้ ทะเลาะกันก็ไม่ได้
Yeah, he's my best brother ค่ะ
โอเค best brother
อ๋อ อ๋อ
Slay.
slay อ่ะหก
สเลย์ไหนไม่เห็นมีแล้วข้าวมันไก่ไม่ไม่มีอ่ะ
เลยเลย เล่นอันนี้สนุก พี เค เนี่ยสนุกแข่งกับเขาอะ
ไม่เอา มาเป็น
แล้วถ้าเกิดว่าให้ถ้าเกิดว่ามีภาษาอังกฤษมาก็ให้ให้
ทำไมมัน
ให้หนูอ่าน
น้อง
โอเคมา
ฉันเล่นไม่
อืม
เราจะให้พี่เราจะให้พี่เข้มทายว่าหนูพูดอะไร
เป็น ไม่เอา ฉันไม่อยากเล่น ฉันเล่นไม่เป็น ฉันเขิน
เขินอะไร
Slay. Oh, you guys, wait. Not third wheel, you are the Cupid. Yes, thank you guys. You are. ใช่เขาบอกว่า slay ใช่หนู slay ค่ะขอบคุณค่ะ
สเล
slay แปลว่าตัง
สเลมากสเลส เลสุด
You guys look good together. I love from Philippines.
หน้าพี่อาจจะดูง่วงหน่อยมันเป็นเรื่องปกติ
หนูหนูนี่แหละ ตาดำมากเลยพี่เข้มถึง
ๆพีเคสนุกนะ
ไม่เอาเล่นไม่เป็น
นิดหน่อยนะ
ขนาดกดไลฟ์ครั้งหนึ่งกว่าฉันจะกดได้ยังเป็นชาติ คิดว่า พี เค จะอีกกี่ชาติ
พี เคแป๊บเดียว
ไม่เอา
เขาแข่งกันสามนาที
ไม่เอา
เอาหน่อยนะ
ไม่เอา
แค่คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบคุยกับเพื่อน
นั่งดู โอ้ยนี่ขนาดอยู่กับเพื่อนยังไม่ได้คุยเลย
ก็คุยปกติ
Come on พี่น้อง
เหมือนอันเนี้ยกามิ
อยู่
เดี๋ยวนะเราจะมา
นกับพี่แน็กชาเลีย
Hope you อะไรนะ
เคยดูบ้าง ฟีดกันอ่ะ
Thank you. How old น้องนิลิน
สนุกสนุก สนุก
มีคนบอกว่าพี่เข้มง่วง
ไม่ก ล้าคุย
ใช่ไหม
ก็ก็ไม่ได้คุยอะไรเราเขาก็จะเราก็เล่นของเราไปเขาก็อันนี้ของเขาเขาก็แข่งกัน
ไม่ใช่ ฉันแค่เป็นคนเขินอยู่แล้วเธอก็รู้
ไม่ต้องเขินเขินไหม
แกเคยเห็นฉันทำอะไรอย่างนี้หรอ
ก็นี่ไงลองทำดูไง
ไม่เอา
ฮัลโหลมาเลเซียค่ะ
ก็นี่ไงเล่นกับน้องไง
คนเยอะมากค่ะ
น้องพูดเก่งเธอก็เล่นกับน้อง ฉันจะ
แต่อันนี้มันของเธอเธอก็
นิลินยิ่งโตยิ่งสวยขอบคุณค่ะ
เธอก็เล่นเถอะ
โอเค yeah I'll say go girl thank you.
มันเชิญใครได้มั่งอะ
คนเยอะไม่ต้องเถียงกันเขาบอก
ไม่ได้ไปไหน หนูอยู่ข้างๆเฉยๆ
แฟนกันร้อยเปอร์เซ็นต์ Don't fight guys. Thank you. Yeah, I told them not
ยินต อบเขาไปซิว่าเป็นแฟนกันป่ะ
No.
เขาบอกว่า date please นิลินน่ารักขอบคุณค่ะ
โน บอกไปเลยเขาเป็นพี่น้องกัน
น้องนิลินทำไมพูดภาษาอังกฤษอะไรนะ เขาพูดอะไรนะ หายไปแล้วอะพูดภาษาอังกฤษเก่งจังขอบคุณนะคะ
ดีป่ะ
ตัวนี้แม่งน่า
น้องมุกไปไหนพี่มุกอยู่นี่
ยังอยู่ไม่ได้ไปไหน เราไม่ได้ทะเลาะกันเรายังอยู่ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ไปไหนเธอจะทำอะไรก็ทำ
หนูอยากเป็นเพนกวินอะ ชาติหน้าหนูอยากเกิดเป็นเพนกวิน
โอ้โห
อยากเกิดเป็นอะไรนะ
เพนกวิน
ชาติหน้าหนูอยากเกิดมาเป็นเพนกวิน เพนกวินมันน่ารักกับมันเดินปอบแปะปอบแปะ
มันมีเข่าไหม
ฮะ ไม่มีเพนกวินมันเป็นตัวกลมๆแล้วมันก็เตี้ยๆมันก็ขาสั้นๆขามันเล็กแค่นี้พี่แล้วมันก็เดินอย่างเงี้ย
เหรอครับเพนกวินไม่มีหัวเข่าเหรอครับ
ไม่มีดู
มันเดินยังไง
มันเดินแบบเนี้ย มันเดินแบบเนี้ยดูนะ หนูจะให้ดูมันน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักอะ
ถ้าไม่มีหัวเข่ามัน
ทุกคนใจเย็นๆนะ
มันเดินได้ยังไง
พี เค พี เค อย่างเดียวเลย
เพนกวิน นี่ไงพี่เข้มมันเป็นแบบนี้
ลองดูมันสนุกจริง
แมว เฮ้ยยังห้าพันอยู่เลยเหรอ
มันเป็นแบบนี้พี่เข้ม
ทุกคนไม่นอนกันเหรอคะ
เอามา เรามาหาอะไรสนุกสนุกเล่นกันดีกว่า
ไม่เขาไม่นอนกันเหรอเนี่ยเขายังดูกันอยู่ห้าพัน
เนาะ อืม
เขาอุ๊ย
ทำไมนอนดึกกันจังเลย
เพิ่งสามทุ่มนะสี่ทุ่ม แต่ก็เหมือนจะง่วงเลย
โอ้โหจูบกันไม่เหมือนในละครหน่อยครับมันโอ้โห
เหี้ยเหอะ
โอ้โห
ฮะ แม่ว่า
เหี้ยเหอะใครเขียนขึ้นมา
แม่ใจเย็นๆ
จูบกันในเหมือนละคร
ไม่ได้ไม่ได้มันมันเป็นบทในละครเนาะทุกคน
ใช่ ถ้าจูบกันตอนนี้มันจะโดนบล็อก
อีแค่
มันโดนปิดกั้น
นอนไม่หลับดูมุกดาอยู่
Where are you doing
Where are you อยู่ไหน
นี่เขาถามมาเนี่ย
อยู่บ้าน อยู่บ้านพี่หนิงค่ะ พี่มุกดูแลผิวยังไง
ฉัน มีเวทมนต์
กินวิตามินค่ะกินวิตามินแล้วก็
นี่ไงพี่เข้ม
อืม
ดูแลผิวยังไง
น่ารักหนูอยากเกิดมาเป็นเพนกวิน
ไม่มีหัวเข่าอะ
ก็ทาครีมปกตินะคะ
แต่ไม่มีหัว
แต่ก็แบบก็ใช้ชีวิตค่อนข้างสนุกสนานเหมือนกันนะไม่ได้แบบไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ
มีหน้าหนูกลมมาก
นิดหน่อยนะ
ใช่ใช่พรุ่งนี้มาทุรสโลกันนะคะหกโมงเย็นกลับมารีรันอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องอะไร
มาทุรสโลกันค่ะ
ทำไมละครมันดังเยอะจังวะ
อืม
โอ้ย
นิดหน่อยนะ
ฮะ
ลงไลฟ์กี่โมงครับ อุ้ยทำไมพี่น่ารักจัง
พี่มุกทำไมมันไม่ได้พี่มุกอะ
โอ้ งัดหน้าตัวเอง
เข้มข้าวมันไก่สิงคโปร์กินไหม
เอา
Girls
กินเลยกินกิน
ขายดี
จบไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์
มีซุปมะนาวดองกับซุปใสเอาอะไร
คืบใส่
ใสครับ
พี่มุก
ใส่หัว ซุปใสกันหมดเลยนะ เขากี่ห่อ
อืม
เข้มเอ้ย
มันมีข้าวมันไก่อีกที่หนึ่งที่
เข้มเอ้ย
ที่อร่อยอร่อยมันชื่อว่าอะไรนะ
ที่ไหน
ก็สั่งห่อแล้วก็สั่งไก่แยกมาก็ได้ครับ
ข้าวมันไก่สิงคโปร์แหละแต่ว่ามันเป็นชื่อ
พี่เคยกินแต่ไปใต้
ไอ้ที่
Bro
เซ็นทรัลลาด
ที่ในห้างอ่ะเออ
พี่เข้มหนูไม่มีกล้าม
มัน
เซ็นทรัลลาด
หนูมีแค่นี้
ชื่ออะไรนะ
ชื่อ
อ่าดูดีว่ะ
หนูมีแค่นี้
เออพอพูด
Oh my
เออเอาไก่แยก
god
บุญตรงกี
ไปด้วยดิ กี่
บุญตรง
besties
เออบุญตรงกี่ฮะ
ใช่ หนูก็นึกอยู่ว่ามันชื่ออะไร
เออบุญตรงกี่โอเคข้าวมันไก่บุญตรงกี่ทองหล่อ บุญปิดไปแล้วแน่เลย
พี่เข้มดูของหนูดิ
ไอ้ตรงนี้หมดปิดไปแล้ว
มันมีนิดเดียว
ว่าหนูมีกล้ามไหม
ใช่ค่ะเริ่มเริ่มตอนแรก
โอ้แข็งปากเลยอ่ะ
บุญตรง
หนูเล่นบาส
กี่
กล้ามหนูกล้ามหนูแข็งปาก เลยอ่ะ
หนูเล่นบาสเยอะดูดิ
พี่มุกยังไม่มีเหมือนหนูเลย
บุญตรงกี่
แรงนะ
I love you พี่
โอ้โห
ลูก
ปิดแล้ว
หนู
เอ้ยของน้องแข็งจริงจับดูยัง
สั่งได้แบบ
ก็น้องเล่นบาสไง
หนูเล่นบาสแล้วหนูก็โหนบาร์เยอะไปนิดนึงอะ
ของมุกไม่มีเลยอะ
อีแคม
มันมีพี่แค่บอกกล้ามหนูแข็ง
สองคนเนี่ย
แข็งปากเลยอะ
หนูรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ
อืม
คือ
ดูดิ
ฉันต้องรู้สึกยังไงเมื่อ
น่ากลัวมาก
พี่น้องนั่งพูดกันว่าน้องมีกล้ามแอนพี่ไม่มีกล้าม
ล่าสุด ล่าสุดหนูเพิ่ง discover ว่าหนูมีกล้ามก็คือเมื่อกี้ไง
อืมใช่ แล้วยังไงพี่ไม่มีไง
นี่อะไร
มีนิดนึง
ดูจิ้ม
small mini กล้าม
สมองไม่มีมีแต่เซลลูไลท์
มินิกล้าม
It's cute พี่มุกมันน่ารักเห็นไหม
อุ้ยอุ้ยเขาส่งมงกุฎให้มุกเลย
ขอบคุณค่ะ
ปิดไปแล้ว ใช่เมื่อกี้
แต่เนี่ยเท่โคตรเท่เลยอะ อึ๊บโอ้โห โคตรเท่
ของพี่เข้มของพี่เข้มแข็ง ของพี่เข้มแข็งวะ ล่าสุด ข้างนี้หนูเยอะเพราะว่าข้างนี้หนูเล่นบ่อยเกิน พี่เข้มดูดิ
โอ้โห
น่ากลัว
โคตรเท่ดูของพี่มุกดิ
แรงมาก
เข้ม
ดูดินะ
อย่าง
ไม่ของพี่มุกก็มีแต่ว่ามันมันมีแบบไหนนะครับ มินิ
มันมีแบบนี้
มันแสบปะล่ะ
น่ารัก
อยากถีบตกน้ำทั้งคู่แล้วตอนเนี้ยคือยังไม่หยุดยังไม่หยุดมัน small มันมินิเป็นยังไง
A little bit
มันนิดเดียวเองพี่มุกมันน่ารักมันมินิไง ของหนูของหนูของของหนูของหนู big
ขอบคุณคุณนโม
ขอบคุณค่ะคุณนโม
ของหนู big ของพี่เจของพี่เข้มจัมโบ้ของพี่มุกมินิไง
นะ
ยังให้เกียรติคำว่ามินิ
นี่นี่
มินิ
มินิ
ของพี่เข้มหนูว่ายน้ำด้วยไงแล้วแบบหนูต้องว่ายอย่างเงี้ย
อืม หนูก็เลยแบบมีกล้ามใช่ไหม
มันก็เลยขึ้นแล้วหนูก็เล่นบาสด้วย
เอาจริงๆนะ ทุกคนไม่ง่วงนอนแหละ
แล้วหนูก็เต้นด้วย
นี่กี่โมงวะเนี่ย
แล้วเต้นมัน ต้องล็อกแขนแล้วมันแบบ
ห้าพันเจ็ด
สูบลง
รอไฟน้ำค้าง ใช่ค่ะ รอเลย
ปลายปีค่ะ
สนุกมากทุกคน ไม่รู้เหมือนกัน ปลายปี
ถึงไหม
บูลลี่เก่งสองพี่น้อง ไม่ใช่ไม่ได้บูลลี่แต่ไม่มีจริง
อืม อะไร
เอาล่ะ มีให้ดูอีกไหมคะ ดูได้ปะ อยู่ที่พี่ชะเอาออฟฟิศอย่างเดียว ไม่มีไฟล์ไม่มีอะไร
พี่มุก ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
ๆ เวลาอยู่กับน้องเราต้องแบบเราต้องโหดเราต้องโหด
หนูจะเต้นเพลงนี้เหรอ
ตื่นเต้นแล้ว
หนูต้องวางแนวตั้งบ้างมันถึงจะเท่
อ๋อพี่พี่ต้องค่อยๆเข้าไปใช่ไหมฮะ
ใช่
นี่ตอนเขาดึงเธอก็เข้าไปแบบ
โอเคมา
อ่า
ช้า
พี่แค่มาเข้ามาช้าๆนะ
เชิญ
ๆอ่ะ ดูสองคนเต้นกัน
วันนี้แล้วเรา
แล้ว
ก็อยากทำงานคู่กันไงไป
เธอจะหลบทำไมเธออยู่ห่างอยู่แล้วค่ะ
เนี่ยทำไมต้องทำหน้า
เดี๋ยวรอดูคลิปกันนะคะทุกคน
อะไรนะเนี่ยทำไงนะ อะไรนะนี่
My brother guys.
ต้องทำหน้า
ตะตะแค่นี้แค่ตะตะเออแค่นั้น
อืม
นี่นี่มันจะมีหน้าแบบ
มามี
เฮ้ยเต้นเต้นเต้นหน่อยดิเต้นหน่อยดิเต้นหน่อยเต้นหน่อย
มันเป็นจังหวะเพลงไง ฮะเต้นไปแล้วไงในไอจีไม่ได้ดูเหรอ
ดูแล้วก็เต้นตอนนี้ไงหมายถึงว่าเต้นตอนนี้ไง
พี่มุกเต้นกับหนูนะรอบหนึ่ง
ได้อ่ะมาไปเต้นกับน้องอ่ะขยับมา
หนูนะ ไป Hey, how do you like เฮ้ย
เมีย
รู้สึกแบบ
ยาม
ไม่เดี๋ยวพี่แค่เข้าไป
ยาม
โอเคได้
ตอนหนูดึงเอง
มันดูเหงานะโอ้ยโอ้โหโอ้ยชาบูชาบูเอาขอบคุณเขาสิขอบคุณพี่เขาสิ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ยามลมซอยมาพาใจหลวงหนักคิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยลันเจินก่อนเคยสุขเคยสมเคยสุขเคยสันชิดเชยอีชวนต่างกันสุดคำหวนแล้วลมกับหวนหวนหัวใจคำนึง
เหมือนเพลงมัน
อัน
ปะ
ลำอัน
เออลองใหม่
ฉันยังจดจำ <laughs>
เพลงมันมาจาก เขาอุตส่าห์เล่นดีๆโอ้จังหวะกำลังได้เลย
พี่เข้มเอ้ยขอร้องเถอะขอครั้งหนึ่งนะ
ยังไง โอ้หกพันแล้วครับสวัสดีหกพันนะฮะ คนที่เข้ามาดูไม่หลับไม่นอนกันแล้วนะฮะตอนนี้ก็โอ้ขอบคุณหมวกต๊อดแตดนะครับ ที่ส่งเข้ามาเป็นกำลังใจในการไลฟ์ในครั้งนี้นะครับเราไลฟ์มาจะชั่วโมงเต็มแล้วนะครับ เสื้อสวยพี่เข้มสวยเจงสวยเจงน้องๆหกพันทำ challenge เลยต้องการยังไงว่ามันเลยน้อง
ไม่ไม่ได้หกพันน้อยไป
ต้องเท่าไหร่
นี่มันจะถึงแล้วป่ะเนี่ยมันหกพันแล้วอีเข้ม
ก็หกพันแล้วไง
ไม่รู้จักดู
ก็ไม่ก็บอกแล้วว่าหกพันเขาก็บอกให้ทำ challenge ไง
อะไร
หมายถึงว่าเขาพิมพ์เข้ามา ไม่รู้กัน ต่อยมวยไหมเราต่อยมวยกันไหม
โอ้
โอ้ไม่ใช่สิก็คุยกันก่อนสิแล้วค่อยต่อย
พี่เข้มมาต่อย
ยังไงฮะ หมวกอะไรนะ หมวกต๊อดแตดครับ เข้มมุกน่ารักหวัดดีค่ะพี่คมอะไรอะ เข้มพีเคเลย ล้านใจเอาล้านใจให้ทำอะไรฮะล้านใจโอ้โหขอบคุณผู้นะฮะ อยากเห็นพี่มุกเล่นละคร พี่เข้มจีบพี่มุกเลย
อุ้ย
น้องมุกสวยมากงานอะไรคะไม่มีงานอะไรเลยครับ งานอ๋อเชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่ บอกรักพี่มุกถ้าบอกรักพี่มุกจะให้อะไรครับ รอไฟน้ำค้างค่ะ มาเลเซีย
Hi Malaysia
สวัสดีค่ะ
อย่าเสียงดังนะไลฟ์สดอยู่
อุ้ย
ร้านใจอุ้มมุกกระโดดน้ำค่ะ
ไม่ไม่เอา
ได้สิเอาเปล่า
จะโดนถีบ
เอาเปล่า
จะโดนถีบ
เอาไหมร้านใจเอา ร้านเอาแลกกับร้านใจเอาเนี่ยเนี่ยร้านเนี่ยปุ๊บอุ้มมุกลงน้ำเลย
เอาดิ ปิดไลฟ์ทันทีเอาละ
เอาอะไร
เอาเลย
เอาอะไรทุกคนจะเอาอะไรครับจะเอาอะไรครับฮะเอาอะไร เก้าแสนกว่าแล้ว
ก็แค่กดปิดไลฟ์แค่นั้น
ก็เดี๋ยวมีวิดีโอให้ดูครับร้านใจปุ๊บอุ้มมุกลงน้ำ
ตั้งแต่นี้จะไม่เจอหนูกับเข้มอีก
ก็ไปขู่เขาซะแล้ว <laughs> ไปทางขู่ซะแล้ว
เดี๋ยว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 ที่อุ้มหนิงลงน้ำไปยังไม่เข็ดอีกเหรอ
เขาอุ้มหนูลงน้ำไม่ด้วยหนูโดดลงเอง
เข็ดเรื่องอะไรครับ
เอาน้ำหน่อยดิ
ฮะ
น้ำมุก
น้ำหนู
<laughs> ที่จะกินเหรอ
ไม่มันมีขวดที่ยังไม่เปิดค่ะ
เปิดแล้ว
คุยอะไร
พี่พี่ฉามันมีขวดที่ยังไม่เปิดอยู่
เอาไปสัตว์กินน้ำหนูไปไหมล่ะ
พี่ ถ้าพี่ฉาไม่รังเกียจพี่ฉาจะกินน้ำหนูเอา
พี่ไม่รังเกียจอะไรเลย
เดี๋ยวหนูไปเอาขวดใหม่มาให้
เอาเอาของหนูให้
พี่กินน้ำมุกเหรอ
ที่อยู่เฉยเดี๋ยวเอาขวดใหม่มาให้
อ่ะ
พี่เมา ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
<laughs> โอ้
เอาขวดใหม่ไหม
อุ๊ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอันนี้คืออะไรครับตรวจสอบ
ไม่เป็นไร
อ๋อ
ยืนยันเพื่อดำเนินการต่อตรวจสอบไปเลยเอาอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมัน
เขาส่งอะไร
เดี๋ยวซีซัวกดเดี๋ยวมันไว้ใจได้เปล่าเข้ม
มันไว้ใจได้ปะเนี่ย
ไม่รู้เอากดทิ้งไว้เอาคืออะไร
เอา
จะสิ้นสุดในสี่สิบแปดมันให้ทำเพราะว่าถ้าไม่ทำมันจะสิ้นสุดอะ
โอนเงินออก จากบัญชี
เราตรวจสอบว่ามีการเคลื่อนที่เอา
เขาจะบอกเราเหรอ
อ๋อพูดว่าเมาเมื่อกี้
อ้าวขอโทษ
อ๋อ
เหรอ
พี่ดื่มเยอะไปนิดนึง
พูด
พอแล้วไม่ต้องพูดเรื่องนี้เดี๋ยวโดน
อ้าว หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม แล้ว ปะ
ทืบนะ
นี่กระทืบเลยเป็นไงเราของเจง ของเจงของเจง
คุยยังอ่ะ
คนดูเจ็ดพันเอ้าเจ็ดพันแล้วมุก ยังไงจ๊ะน้ำไหมหรือเอาอะไรยังไง
หมื่นหนึ่ง
มือนี่นี่ไง
น้ำไหมน้ำอะไร
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โดดน้ำไง
แม่มาแล้ว
ไม่โดนเข้มโดนคนเดียวดิ
คุณเจมาแล้ว
ตามไปดูน้ำเลย
เดี๋ยวน้ำไหมพี่เล่นน้ำไหมน้ำน้ำ
พี่
อ่ะ
เล่นน้ำเล่นน้ำ
พี่พี่หนูให้พี่พักสักครึ่งชั่วโมงแล้วเราค่อยตื่นมามาคุยกัน
เยี่ยมแม่มาแล้ว
มุกขี่หลังเข้มค่ะ เข้มขี่หลังพี่มุกได้ไหม
หลังเขา
ได้ไหม
พี่เข้มดูหน้าแม่
ถ้าเอาถ้าถ้าถึงเท่าไหร่แม่
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
หมื่นห้า
เข้มจะขี่หลังให้พี่มุกอ่ะ
มา
เข้มจะขี่หลังฉันเหรอ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ครับ ยังไงครับ
หมื่นหนึ่งเดี๋ยวดูหนิงมุกดานิลินถีบเข้มตกน้ำ
ถีบเข้มตกน้ำ
โอมาไป
โอ้
Please
โอ้
พี่
guys
เปิดไฟสระไว้เลย
โอ้
เปิดแล้ว
เปิดยังไงคะเปิดไม่เป็น
ไฟสระไว้เลย
เอาเอาไหมเอาเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาขอบคุณคุณคุณอ๋อนะครับ
เขาส่งหมามาให้เลยอ่ะ
ไหนเขาส่งมาไหม
ไอ้ลูกหมาเอ้ย
ฮะ
ขอโทษแม่เจ็บไหมอะ
ไม่เจ็บไอ้ลูกหมาเอ้ย
อาจจะถึงแปดพันแล้วถ้าถึงหมื่นนะครับถ้าถึงหมื่นนะฮะ เราจะปิดไลฟ์อ๋อไม่ใช่เหรอเอาถ้าเอาถ้าถึงหมื่นผมยอม
อยากเห็นหวาน
ผมยอมผมยอม แต่หลังจากนั้นไม่รู้นะ
โถเลยนี่ตามพี่มาทำไมลูกพี่พี่ใหญ่แล้วก่อน
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่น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  ไม่เล่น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 น้ำวันนี้วันนี้วันนี้งดการเล่นน้ำ
เอา ถ้าหมื่นคนให้ถีบตกน้ำเอา
ไม่เอาไม่เอาวันนี้ไม่เล่นน้ำมุกอยากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวลงไปมันลากพวกเราลงด้วย
ไม่มีอะไรซีเรียส
แปดแล้วครับแปดแล้ว
ไม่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 เล่นแล้วเดี๋ยวลากพวกเราลงด้วย
ไม่เล่นอะไรขึ้นแล้วนี่ ไง
no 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 ไม่เอาสระว่ายน้ำล้างมา
นี่ไงขึ้นแล้ว นี่แปดจุดหนึ่งแล้ว
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์สระ
เดี๋ยวจริงปะ
แปดจุดหนึ่งแล้ว
ว่ายน้ำล้างมา
เนี่ย
จริง
ไม่เราเราไม่ถีบเราไม่ถีบ
ก็โอ้โหพูดไม่เป็นคำพูดเดี๋ยว TikTok ก็แบนอีก
โหสื่อสัจจะขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ช่วยอยู่
จะ ฮะ
นี่ช่วยอยู่
ผมก็ช่วยนี่ไงก็จะได้ถึงหมื่นไงคนก็จะได้ดูคนถึงหมื่นไง
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้ามาไม่ถึงหรอก
ไม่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 เพราะเดี๋ยวถ้าเข้มลงไปเดี๋ยวพวกเราเละเทะหมด
ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ยนิดหน่อยนะ
คบไม่ได้คบไม่ได้
ไม่เอาน้องเข้มน้องมุกเดทหนึ่งวัน
หนึ่งหมื่นไปเดทเอาหนึ่งหมื่นไปเดทเอา
เสียงว่ะ
อย่างวะหาคิวทำงานให้ได้ก่อนเถอะจะไปเดท
เอาแปดพันสองแปดพันสองนะฮะยังไงฮะ
หา หาคิวทำงานให้ได้ก่อนเถอะ
เป่ายิงฉุบพอเอากลัวหนาวโอ้โห กลัวหนาว
ไม่ใช่กลัวหนาวขี้เกียจเสียเงินค่าล้างสระ
อุ๊ย
กางเกงไม่ซักมากี่วันแล้ว
ฮะ
จะลงไปอ่ะ
โอ้ย กลางกลางเดือนเข้มกลับมา
เข้มจะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวดู
ไปอังกฤษ
ไปเชียงใหม่ไปเชียงใหม่
ไปทำ
กลับมาน่าจะสิบเอ็ดสิบเอาสิบสองไหม
เนี่ยหนิงหนิงเข้มเข้มมันอยากไปอังกฤษนะ
อยากไปนะคะ แต่ประเทศไทยต้องซ้อมละคร
ไปอังกฤษเหรอ
ใช่ไหม
อ่ะ
ใช่ไปไหม
หนูจะไปอังกฤษวันวันที่
พี่เข้มไปอังกฤษด้วยกันปะ
หนิงไปอังกฤษกลางปีไปไหมล่ะ
พี่อยากไปสวิต
อยากไปสวิตเหมือนกัน
ก็เนี่ยจะไปกลางปีไปไหมล่ะ
สวิตสวิตก็น่าไปนะไปไหม
อยากไปสวิต
ได้ไปสิ
Can we
เด็กไปสวิตไหม
Swiss มันมี Ariana Grande perfume มาแล้วหนูอยากได้
หนูไปแค่ปักเลยนะ
completing my wish list
วันนี้เท่าไหร่เข้ม
สวิตเลยเหรอ้
ไม่ถึงแล
สิบ
ว
สิบสองเดือนไหนลูก
สิบสองเหรอ เดือนเดี๋ยวเข้มลองถามก่อนว่าสิบสองเดือนนี้ว่างไหม
ไปมุกสวิตไปไหม
เดี๋ยวทุกคน
ต้องปิดไลฟ์ก่อนตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะ เราคุยกันนี้ก่อน
อ๋อเหรอ
แป๊บนึง
หอมแก้ม
สิบห้าได้ไหม ไม่ได้
สองล้านกันนะ
สิบห้าไปสวิตเหรอ
ไม่ใช่สิบห้าไปหาพระอาจารย์ไงได้ไหม
เข้มถ่าย
แป๊บนึงนะทุกคน
หนึ่งหมื่นหอมแก้ม
สิบห้าหนูเล่นบาสแม่ต้องไปดู
อืมไม่รู้สิบห้า
ฮะ
หอมแก้มพี่ฉะ
ต้อง
เออ
อ่ะ
ไปแล้วปิดไลฟ์คุยงานกันดีกว่า
เอาไปไปไปคุยงาน
อ่าโอเค
ทำงานทำงานทำงานเร็ว
คุยงานปิดไลฟ์
บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวนะขออนุญาตนะคะขอสองคนนี้ไปคุยงานก่อนไม่งั้นคุณจะไม่ได้เห็นงานดีๆช่วงสงกรานต์
เดี๋ยวเราจะได้เห็นอะไรดีๆนะอันนี้สี
เออนะขออนุญาตนะเพราะว่าปณิตานั่งรอสองคนนี้เล่นมาชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ
อืม
ใช่เดี๋ยวเห็น
อืม
ทำงานนะคะ
ครับ
นะจะให้ดูกลางไลฟ์ไหม
เออก็
อีกห้าปีเห็นงานดีๆ
โอ้โห
ไก่ไป
ให้ดูไหมสามตัวเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราแยกย้ายนะแยกย้าย
สามตัวหนูเกี่ยวเหรอ
เออทั้งหมดเนี่ยเล่นกันอยู่เนี่
แยกย้าย
อ้าว
ย
แล้วเจอกันนะครับ
อยากย้ายอยากย้ายอยากย้าย
เราเราแยกย้ายไปคุยงาน สัมพันหาพอไหมมีเงินใช้ไหม
ไปเถอะเดี๋ยวจะโดนทิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
บ๊ายบายนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ส่งสติก
โอ้เป็ด
ขอบคุณค่ะ
เกอร์มานะคะ
เป็ดเป็ดเป็ด
ขอหมาหนึ่งตัว
ขอมาหนึ่งตัวให้พี่หนิงเร็วขอมาหนึ่งตัวให้พี่หนิง
มา ขอหมาหนึ่งตัวหัวล้านเลยนะเราเนี่ย
ไม่ไรหัวเข้มแตก
โอเคปิดปิดปิด
หัวแตก
แตกครับ
ปิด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 
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะ
Bye guys.
บาย